อืมก็นะคะกลับมากับ เอ ดี จี Channel นะคะอ่ะโอ้โหวันนี้เปลี่ยนแนวมั่งละกันนะ เออ เปลี่ยน <laughs> โอ้ย เปลี่ยนแนวมั่งละกันนะ เพราะว่าเอาโอนี้ทำไงดีอะแค่ศพแล้วนะ แต่ว่าคือ ยังไงอะ มันคอมมันค้างนะคะ เนื่องจากอะไรก็ไม่รู้นะคะ ชอบค้างนะคะ game เยอะ <laughs> ก็เลยแบบว่ายังไงอะ ไปหมดเลยนะคะกำลังจะลงเลยอะนะคะ ไม่ค่อยดีนะคะ ไปหมดเลยนะคะ game นี้นะคะก็ อืม ชื่อเกมอะไรวะ Hamsterball นะคะ โอเคแต๊ะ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 อย่างเราต้องเล่นแบบระดับ hardcore นะคะ ระดับ hardcore ไม่ได้ เล่นแบบปกติไม่ได้ โอเคนะคะ ทำไมภาพเป็นงี้ฟะ เมาส์นะคะ อาจจะติดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะคะ โอ้ แม่ เอส ซี พี ก็อย่าไป cast มาเลยแล้วกันเนาะ มันเอิ่ม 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 อันนี้ก็เออไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะ ก็นะ อันนี้ก็ ก็ ขอบคุณด้วย เออ ก็สำหรับคนที่สนับสนุนนะ เออ สนับสนุนแบบว่ายังไงอะ น่ารักมากเลยคนสนับสนุนเนี่ยแดะ ถ้านะคะ ถ้าเราทำไอ้ลูกบอลตัวนั้นตกนะคะ เราจะได้โบนัสเพิ่มนะคะ บวก บวกเป็นคะแนนตกไปแตกอะค่ะ มันจะสามารถได้โบนัสเพิ่ม อันนี้สามารถใช้เมาส์เล่นได้ แล้วก็ใช้ลูกศรเล่นได้เหมือนกันนะคะ แต่อุ้มถนัดใช้เมาส์นะคะ โอเคนะคะ เราไม่อยากลงตรงนี้นะคะ เราก็ลง เออ เราอาจจะเกณฑ์ได้นะคะ ตก เอ้ยนาย แย่เออ แย่ เออทำตกแล้วจะได้โบนัสเพิ่มนะคะ กี่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้แล้วอ่ะ ก็นะอันนี้อย่าไปโดนมันนะโดนมาแล้วจะเป็นคุณจะเป็นอย่างนี้ เออ เป็นอย่างนี้นะคะ นะคะ สนุกเลยนะคะ อันนี้ก็พยายามทำไม่ทันนะคะ โอ้ ก็นะ อยากจะไอเป็นภาษาออสเตรเลีย เอ้ย ก็นะใครที่ทนฟังเสียงแก่ๆของอุ้มไม่ได้ก็ <laughs> ก็เออไม่ต้องไม่ต้องเอออาจจะแบบ ตอนนี้ก็นะคะใครเนี่ยเออแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะมันต่อกันเลยนะคะ โอ้ยแต่เมื่อกี้มีคนคอลมานะคะก็นะเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ย เออก็นะใครที่ไม่สามารถฟังโอ้โหโอ้โหโอ้โหใครที่ไม่สามารถฟังเสียงแก่ๆของอุ้มได้นะตอนนี้ก็นะคนเรามันต้องมีพัฒนาบ้างใช่ปะล่ะเออมันเกี่ยวกับตรงไหนเนี่ยพัฒนาบ้างก็อาจจะมีพวก intro อะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ อืมก็อาจจะมีขึ้นเรื่อยๆนะคะต้องพัฒนาไอ้ไอ้นี่อย่าไปโดนมันคะเดี๋ยว ไม่ทัน โอ้สนุกนุกหนานเลยค่ะนุกหนานนุกหนานโอ้โหนุกหนานโอ้โอ้ นุกหนานโอ้ ตายแล้ว โอ้นุกหนาเลยนะคะนุกหนาน โอ้ตายแล้ว ตาย โอ้ นุกหนานเลยนะคะนุกหนาน ถ้าใครที่ไม่ทันก็สามารถใช้ลูกศรเพิ่มด้วยนะคะ ก็นะอุ้มก็ใช้แบบเมาส์ด้วยลูกศรด้วยบางทีนะคะก็ มันดีโอ้ หนูฟันทองซะด้วย นายเอาฟันนายมาให้เราเดี๋ยว เล่นไปเรื่อยๆนะคะจะมีเอ่อตอนไหนก็ไม่รู้นะที่แบบต้องแข่งกับตัวเองนะ โอ้โหสุดยอดเลยอะเป็นเงาเราอะต้องให้ได้ เวลาเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมไม่เช่นนั้นจะแพ้นะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้โห เอ้ย ก็นะคะคนที่ใช้มาคล่องๆแล้วกันนะก็ใช้ไปอ้าว ตรงนี้ลงไม่ได้เหรอ ทำไมตอนนั้นลงได้ก็ไม่รู้สินะคะ ชอบชอบชอบแหกกฎนะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเมาส์เมาส์ก็นะคะ เมาส์กวนนะคะ ไอ้ยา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  อืมนะ เกมนี้ก็สามารถ เกมนี้นะคะสามารถฝึกมือมือให้คล่องด้วยนะคะ ทำไมไอ้ด่านที่สองเนี่ยช้าที่สุดแล้วนะคะ ก็สามารถฝึกมือให้คล่องด้วย การใช้เมาส์นะ ให้การบังคับทิศทางที่ดี โห เก้านาทีเกจะบ้าเหรอสามสิบเก้าโอ้โห นี่จับเส้นน้อยไปซะแล้ว ตรงนี้ใช้ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงนะคะสำหรับคนที่ไม่คล่องนะ ไม่คล่องเมาส์อ่ะ โอ้มันตรงนี้ อ้าว <laughs> ได้ไงอะ ตายนะคะ โอ้ normal เอาเป็นเวลาดีกว่าเนาะ แข่งเวลาเลย อันนี้คือนับขึ้นนะคะ ถ้าได้ ถ้าได้ต่ำ ถ้าได้ เอ้ย ถ้าเวลาสูงกว่าสี่สิบนะ คือเราต้องแบบ มันไม่ดีนะ สูงกว่าสี่สิบ ดีนะ ใครที่ทนฟังเสียงแก่ๆก็ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ มันยัง เออ เสียงอุ้มก็แก่อยู่แล้วนะ ยาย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  อืม ชีวิต ชีวิตมีอะไรต้องเยอะ แยะเลยนะคะ อาพีหรอ เอ่อ options แบบหนึ่งแล้วกันเนาะ เราจะมาเล่นโหมดง่ายๆมั่งนะคะ <laughs> อยากรู้ โอ้ โหมดง่ายเวลาจะเพิ่มขึ้นเหรอ แค่นี้เองเหรอ ง่ายอะเนี่ย ใช้เวลาไปต้องเจ็ดวิเนี่ย ก็นะคะ <sighs> นะ ก็ game นี้ก็มีอยู่ในเครื่องแล้วนะคะ แต่ก็นะ อันนี้ก็โหลดมาใหม่แล้วกันเนาะ เพราะว่าอยู่ในเครื่องมันก็มี password แล้วล่ะอะไรประมาณนี้ใช่ปะล่ะ แต่ว่าอยู่เอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่เคยรู้เลยเลยนะคะ แหละ ไม่เคยรู้อะไรในชีวิตเลย เออ แม่เจ้า ก็ขอตัวแป๊บนึงแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ กลับมาเหมือนเดิมนะคะ มันเนื่องจาก เอ่อ <laughs> เออ ก็นะ หลุดสองครั้งแล้วล่ะนะ เออ เอาอันที่สามเสร็จ แล้วเราจะ เลิกกันเลย แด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 เออปัญญาอ่อนอีกแล้ว ก็นะใครที่สงสัยทำไมไอ้เด็กคนนี้มันปัญญาอ่อนจังเลยนะคะ เออไม่ต้องสงสัยนะคะ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ เออ สมัยพระเจ้าพระเจ้าเห็บนะคะ พระเจ้าเห็บ <laughs> เออ ก็นะคะได้ เออ ก็ยังไงอะขนาดเพื่อนยัง ขนาดครูกับเพื่อนยังรวมใจกันบอกว่า เรารั่วที่สุดในห้องแล้วนะคะ <laughs> เออ แต่ก็ <laughs> เฮ้ยโอ้ย ใครด่าเนี่ย เออ ก็นะคะ รั่วที่สุดในห้องแล้วค่ะ โอเค งั้นก็ขอจบโปรเจกต์อะไรอะ แคท game อะไรอะ เออ Hamsterball แค่นี้ละกันนะคะ เออ ก็นะขอ thank for subscribe and อะไรอะ <laughs> and like ไลค์แล้วก็วิวด้วยนะคะ ก็ดูด้วยนะ เออ ขอบคุณมากเลยอะจะพูดยังไงดีนะวูพูดไม่เม็บเลยอะ ก็นะ ก็ขอจบเป็นแค่นี้แหละ บ๊ายบาย เอ ดี จี นะ บ๊ายบาย ล็อก โย โอเค บ๊ายบาย